ทำไมฝรั่งถึงว่าผู้หญิงไทยหน้าเงิน ก็เมื่อวานที่พี่ลงคลิปไป สั้นๆเนาะมันก็ไม่ใช่เป็นรายละเอียด อันนี้ก็จะมาเล่ารายละเอียดของฝรั่งคนนี้ให้ฟัง คือฝรั่งคนนี้เขาไม่ใช่ว่าเดินผ่านไปผ่านมา แล้วเขามาพูดถึงผู้หญิงไทยแบบนี้ คือฝรั่งคนนี้เคยไปประเทศไทยมาก่อน เคยหาเมียมาก่อน และเคยให้คนไทยที่อยู่ในประเทศเนี้ยหาเมียให้ ซึ่งแกอยากได้เด็กๆ ก็ คนไทยที่มีลูกเอาลูกสาวมาที่นี่อะไรเงี้ย แกก็ไปอยากได้ลูกเขา ซึ่งเด็กที่แม่เมียฝรั่งเอามาเนี่ย ลูกเขาเอามาเนี่ย ก็20กว่า30เนี่ย ถามว่ามันไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งอายุ70กว่า มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ใครๆก็อยากจะมีชีวิตคู่ที่ดี อย่างน้อยๆก็อายุไล่เลี่ยกันหรืออายุมากแต่ก็ไม่ถึงขั้นประมาณ40-50 ปีมันก็เกินไปบางครั้งนะ อันนี้เราก็จะเล่าให้ฟังว่าแกก็ไปประเทศไทย ซึ่งไปประเทศไทยแกตั้งใจที่จะไปหาเมียไทยเลย แกไปหาเมียไทยเนี่ย เมียไทยที่แกอยากได้ คือ ถามว่าถ้าเกิดมีคนติดต่อผู้หญิงไทยอายุ50ให้แกเนี่ย แกเอาไหม แกไม่เอา แกบอกว่าแก่ 45 ก็ไม่เอา แก่ แกอยากได้ 30 ไม่เกิน 35 อันนี้แกก็ไปตามสถานที่ท่องเที่ยว ตามบาร์ ตามอะไรเงี้ย ตอนนี้เด็กอะสาวๆอะทุกคน ที่เขาทำน้องๆที่เขาทำงานบาร์น่ะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก การที่เขาทำงานบาร์ ฝรั่งที่เข้ามาหาเขาก็เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นการที่ว่าเขาจะเอาฝรั่งคนนี้เพื่อจะแต่งงานกับฝรั่งคนนี้ อย่างที่ฝรั่งคนนี้ใฝ่ฝันว่า ผู้ชายหลายๆคน ฝรั่งหลายๆคนไปเจอผู้หญิงไทยที่ประเทศไทย แล้วก็แต่งงานเอามา เป็นความรักที่แบบว่า สวยหรูอะไรประมาณนี้ มันก็ไม่ใช่ทุกคู่ มันก็ไม่ใช่ทุกคน กับการที่ว่าแกอายุขนาดนี้ แกเดินก็ไม่ค่อยจะไหว แล้วอย่างเงี้ยถามว่าเด็กๆสาวๆเนี่ยเขาจะอยากแต่งงานมากับแกไหม ไปบอกเขาแกไปตามบาร์แกก็จะไปบอกว่าฉันมาหาผู้หญิงแต่งงานนะ ฉันอยากได้ผู้หญิงอายุเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งน้องๆเขาทำงานบาร์นะทุกคนเขาก็บอกว่าเธอฉันโสดนะอย่างนั้นนี้ แต่ถึงเวลาจริงๆที่ นั่นขึ้นมา เขาก็ไม่เอาไง อันนี้มันก็คืออาชีพเขาเราจะว่าเขาไม่ได้ เพราะว่ามันคืออาชีพเขา คราวนี้เวลาแกกลับมาที่ต่างประเทศเนี่ย แกไม่ได้มีผู้หญิงไทยคนเดียวนะทุกคน แกก็จะมีผู้หญิงไทยหลายๆคน แกมี คือแกคบหลายคนอ่ะ แกไปเนี่ย แกก็จะมี contact กับผู้หญิงไทยหลายๆคนที่แกติดต่อด้วยอะไรด้วยเนี่ย ซึ่งแต่ละคนเนี่ย บางคนก็เป็นนักร้อง เป็นนักร้อง แล้วคิดดูน้องๆคิดว่านักร้องเนี่ยที่เขาร้องเพลงในร้านอาหารฝรั่งเนี่ย หรือตามคลับตามบาร์เนี่ย เขาอายุ20กว่า30อ่ะ เขาจะเอาผู้ชายอายุ70กว่ามาทำอะไร ก็ชอบเขาอะไรเขา แล้วก็ตัวเองก็คิดวาดฝันว่า ถ้าได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ อย่างเรื่องของน้องนักร้องเนี่ย น้องนักร้องเขาไม่เคยไปอยู่กับผู้ชายคนนี้นะ เขาก็ติดต่อกันถามว่าทำไมรู้เรื่องเขาดีนักก็ฝรั่งคนนี้แหละเขามาเล่าให้ฟัง เขามีความใฝ่ฝันที่จะดักได้น้องที่เป็นนักร้องคนเนี้ยน้องนักร้องคนนี้ก็อายุ20กว่าๆ30อยากได้เขาเขาบอกว่าถ้าแต่งงานมาเนี่ย เขาจะเลี้ยงลูกให้น้องคนนี้และให้น้องคนเนี้ยไปทำงานหาเงิน อาจจะไปหาร้องเพลงอะไรอะไรประมาณนี้ก็ได้เขาพูดให้ฟังนะซึ่งเราอะพวกเราก็บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกเด็กอายุ20กว่า30อะเขาจะมาแต่งงานกับคนรุ่นเธอได้อย่างไร แต่ด้วยความที่แบบว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงว่าเขาอะ เออฉันต้องทำให้ได้ แกก็จะเปย์เงินไงแกก็จะเปย์เงินให้ลูกเขาส่งเงินให้ลูกเขาซื้อของขวัญไปให้ลูกเขาอะไรเขาอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าถามพี่จริงๆอะพี่ก็จะบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเอาของขวัญให้เขาอะเขาก็เอาไงทุกคนเขาก็เอาแต่ถามว่าเขาผิดน้องๆนักร้องเนี่ยผิดไหมเขาไม่ผิดหรอกค่ะ เราไปให้เขาเองเพราะเราฝันอยากจะได้เขามาเป็นคู่ชีวิตแต่เขาอะ ก็ เขาไม่เอาไง แกก็มาคุยอันนั้นอันนี้แกก็ส่งนู่นส่งนี่ไปให้ตามประสาแกน่ะนะแล้วคราวนี้ แกก็มาเล่าให้พวกเราฟังพวกเราก็เลยบอกว่าเอางี้เธอเธอลองเขียนมาถามเขาตรงๆสิว่า เธอพร้อมจะแต่งงานกับฉันไหม ฉันรักเธอที่ฉันส่งของนู่นของนี่ส่งของขวัญให้เธอ วันเกิดอันนี้นี่ให้เธอเนี่ยเพราะว่าเขาติดต่อกันทางออนไลน์ไงทุกคนถามว่าเขาไปเจอตัวกันมาแล้วแล้วก็ชอบผู้หญิงคนนี้มากประมาณนี้แล้วถ้าถามว่าแกโอนเงินให้ค่านั่นค่านี่อันนู้นอันนี้ที่แกโอนไปเนี่ยเยอะแยะที่แกโอนไปให้เนี่ย เราบอกว่าให้ลองถามผู้หญิงซิว่า พร้อมจะแต่งงานกับฉันไหมเธอที่เธอคุยกับฉันเนี่ยเธอคุยแบบไหนหรือว่าเธอยังไงกับฉันชอบฉัน รักฉันไหมแต่ฉันน่ะรักเธอเราบอกให้พูดไปอย่างงี้บอกตรงๆเลยคือจะได้ไม่ต้องถูกหลอกและไม่ต้องส่งของขวัญให้เรื่อยๆเพราะแกจะมาถามเราว่าฉันจะซื้ออะไรเขาดีเนาะฉันซื้ออะไรให้ลูกเขาดีเนาะอะไรประมาณนี้ ก็พอไปจริงๆแล้ว พอถามไปจริงๆน้องเขาก็พูดความจริงให้ฟังว่าเขาอะเป็นนักร้องอยู่ที่ร้านอาหาร เป็นคาเฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็บอกว่าฝรั่งที่จะมาเอาเขาทำเมียเยอะแยะแต่เขาเอาใครไม่ได้หรอกเพราะเขาอะมีผัวอยู่แล้ว โอ้แกก็เสียอกเสียใจเพราะแกหวังอะทุกคนแกหวังแกบอกว่าแกไปอะแกไปนั่งเฝ้าเขา แทบทุกวัน ตั้งแต่บ่าย 2จน ถึงคาเฟเลิกแกบอกนะก็ถึงร้านเลิกเลยอะไรประมาณเนี้ยแกไปรอว่าผู้หญิงคนนี้จะมาร้องเพลงมาอะไรเงี้ยเขาก็มาเอาอกเอาใจมันตามธรรมดานะมันอาชีพเขาอะทุกคน ถามว่าน้องนักร้องเนี่ยเขาหลอกแกไหมเขาไม่ได้หลอกค่ะทุกคนถ้าเขาหลอกนะเขาก็จะหลอกแกไปเรื่อยๆเพราะแกชอบส่งของขวัญไปให้เขาส่งนู่นส่งนี่ไปให้เขา คือแกชอบเขาอะประมาณนั้น น้องเขาก็ไม่ได้หลอก น้องเขาก็บอกตรงๆว่าเขามีแฟนแล้ว ซึ่งถ้าเขาจะแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย ฝรั่งที่มาชอบเขาเยอะแยะมากมายทุกคน น้องเขาอายุ 20 กว่า 30 เนาะ มันก็เรื่องปกติ ใช่ไหม เขาก็บอกว่าเขาอะก็ดีกับฝรั่งทุกคน ลูกค้าทุกคนนั่นแหละ ที่ไปนั่งฟังเขาร้องเพลง ตอนนี้แกก็ คือแกรักเขาไง แกก็เสียอกเสียใจประมาณนั้น อุตส่าห์ตั้งเป้าไว้ อุตส่าห์ตั้งเป้าไว้ คราวนี้แกก็หันเหไปหาน้องอีกคนหนึ่งที่ แกพาไปนั่งฟังเพลงทุกวัน น้องเขาเนี่ยก็ทำงานบาร์ แกก็ไปเอาเขามา คือไปเอาเขามามันก็ต้องเสียเงินนะทุกคน ต้องเสียเงินค่าบาร์ เสียเงินค่าตัว ไม่งั้นเขาก็ไม่มา เพราะเขาทำงานบาร์ ถูกไหมคะ เขาทำงานบาร์ คราวนี้แกก็ ติดต่อกับคนนี้แล้วกัน กะว่า เพราะว่าเอาคนเนี้ยมาเกือบทุกวัน ในขณะที่ไปนั่งเฝ้านักร้องที่มาชอบเขานะ ก็เอาผู้หญิงไป แกก็เอาผู้หญิงไป ผู้หญิงบาร์ น้องที่ทำงานบาร์ไป ก็ไปนั่งฟังเพลง ก็ไปเต้นสนุกสนาน คือหลังจากผิดหวังนักร้อง แกก็หันเหไปติดต่อกับน้องอีกคนหนึ่งที่แกไปเอามาจากบาร์ ตอนนี้น้องคนที่ไปเอามาจากบาร์เนี่ย เขาก็บอกแกน่ะเนาะว่า โอ้ เขาก็ ตอนนี้เขามีปัญหาอันนู้นอันนี้ พอติดต่อกันมาเยอะๆ คนไทยอ่ะ คือเขาก็มีปัญหา อาจจะเป็นปัญหาจริงก็ได้ หรือไม่จริงก็ได้ มันก็เรื่องของเขา เพราะเขายังเด็กอยู่ ทุกคน เขาทำงานบาร์ เขาเจอฝรั่งเยอะแยะมากมาย ทั้งหนุ่มทั้งแก่ มันก็เยอะแยะอะ ถามว่าแกจะ ไปเอาเขามาเนี่ย แกต้องถามเขาด้วยว่าเขามีคนอื่นไหม แล้วเขาอยากได้ฝรั่งรุ่นไหน เราต้องถามเขา อันนี้แกก็คิดว่าแกดีกับเขา ถ้าแกดีกับเขา แกให้เงินเขา แต่ถามว่าแกให้เงินเยอะไหม แกก็ไม่ได้ให้เยอะหรอก แกก็ส่งให้นิดๆหน่อยๆ ส่งของขวัญให้อะไรให้ เหมือนคือการจีบสาวไทยทั่วไปนั่นแหละ เหมือนการจีบทั่วไปนั่นแหละ แกก็ส่งนั่นส่งนี่ไปให้ แกจะมาถามว่าเธอถ้าเกิดว่า ฉันจะส่งของไปให้สาวไทยอะ สาวไทยจะชอบอะไรอะไร แกก็จะมาเล่าในกลุ่มคนไทยอะประมาณเนี้ยเนาะ ก็เราก็แล้วแต่เธอส่วนมากผู้หญิงไทยเขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรอก ส่วนมากเขาก็อยากได้เงินอะ ไม่งั้นเขาจะมาทำงานแบบนี้ทำไม เราก็บอกแก แกก็โอเค โอเค แกก็ส่งเงินให้ อาจจะส่งเยอะหรือส่งน้อยอันนี้รายละเอียดเราก็ไม่รู้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน แกก็เลิกกับผู้หญิงคนนี้อีก เพราะผู้หญิงคนนี้พอถามตรงๆ เหมือนที่พวกเราบอกให้ถามตรงๆ เขาก็ไม่มา เขาอายุยังน้อย เขาก็บอกแล้วว่า ถ้าเขาอยากแต่งงานมีชีวิตคู่ เขาก็จะเลือกคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน หรือห่างจากกัน ไม่เกิน10ปี เพราะอย่างแกเนี่ย แกอายุ70กว่า ผู้หญิงอายุ 20กว่า 30เนี่ย เขาจะมาแต่งงานกับแกทำไม ก็น้องเขาก็ไม่ได้หลอก ถามว่าหลอกไหม เขาไม่ได้หลอก เขาก็พูดตรง แต่ตัวแกเองนี่แหละ ที่แกเพ้อเจ้อไปเอง อะไรไปเอง คือคิดไปเอง อะไรไปเองประมาณเนี้ย แล้วคราวนี้คนสุดท้ายที่มีปัญหา คือคนสุดท้ายเนี่ย แกบินไปประเทศไทยอีก แกบอกว่าคราวนี้แกจะต้องหาให้ได้ เจอให้ได้ แกก็ไป ทุกคนแกก็ไป ด้วยความเอาวัยอายุ70กว่าของแกเนี่ยแหละ แกก็ไปเช่า แกไม่นอนโรงแรมนะ แกประหยัด แกก็ไปเช่า เหมือนอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย อยู่ แล้วก็คือตั้งใจที่จะไปหาเมียไทยเลย เหมือนเดิมอีกทุกคน เขาก็ไปหาเมียเด็กอีก อายุไม่เกิน 35 ถ้าเกินไม่เอาเด็กไป อย่างงั้นนี้ คือเขาไปคัดเลือกค่ะ เหมือนเขาไปซื้อปูซื้อปลาอย่างเงี้ยทุกคน ตัวนี้ไม่เอา ตัวนั้นไม่เอา ตัวนู้นไม่เอา แต่เขาไม่ได้ถามเลยว่าน้องๆอะเลือกเขาไหม แล้วคราวนี้พอก็ไปอยู่กันอะไรกัน เขาทำงานอย่างงี้เนาะ ผู้หญิงเขาก็บอกได้ๆๆ ฉันก็อยากแต่งงานเหมือนกัน แต่ ตัวเองก็ไปจ่ายค่าตัวเขาทุกเดือนทุกวันไง เอาเขามาก็ต้องไปจ่ายค่าตัวเขาทุกวัน เขาถึงได้พูดไงคะว่าผู้หญิงไทยอะหน้าเงิน มีแต่เงินเงินเงิน ก็ต้องเงินสิคะ มันอาชีพเขา มันอาชีพเขา แต่ถ้าถามว่าถ้าแกจะไปหาผู้หญิงไทยที่อายุสัก 45 50 หรือ 50 กว่าเนี่ย แกก็ได้เมียไปนานแล้ว แกไม่ได้เพราะแกหาแบบนี้ ฉะนั้นพอเวลาไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้อย่างใจตัวเอง ก็จะมาดูถูกคนไทยว่า ผู้หญิงไทยเนี่ยมีแต่เงินเงินเงินทั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่มา ก็เป็นผู้หญิงชาวบ้านไหมล่ะคะ คุณก็ไปเอาผู้หญิงที่เขาอยู่ในบาร์ อยู่ในบาร์ถ้าคุณเอาเขาออกมา คุณไม่จ่ายตังค์เขา แล้วเขาจะไปอยู่กับคุณได้อย่างไร ฉะนั้นการคำพูดของเขาเนี่ย คือในขณะที่บางครั้งเขาจะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาแกเสียเงินไปกับผู้หญิงไทยเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าแกหาคู่จริงๆ ถ้าแกเราพวกเราเคยบอกแกว่าถ้า50 กว่าเนี่ย มันพอเป็นไปได้สำหรับฝรั่งอายุ 70 กว่า เพราะว่าผู้หญิง 50 กว่าบางทีอะเขาก็อยากจะมีชีวิตอยู่กับฝรั่งที่ว่าบั้นปลายชีวิตด้วยกันดูแลซึ่งกันและกัน มันก็มี แต่แกไม่เอาไง แกบอกแก่ แกไม่อยากได้ แกไม่อยากได้ แกอยากได้สาวๆเท่านั้น แล้วน้องๆคิดว่าสาวๆอะเขาจะเอาแกไหมล่ะ ฉะนั้นแกก็จะผิดหวังกับสาวไทยตลอด ติดต่อทางออนไลน์ พอไปนัดเจอตัว น้องเขาก็ไม่เอา แต่ติดต่อกันไปบอกรักเขาชอบเขา ก็คิดว่าเขาจะจริงใจ ฉันอยากหาผู้หญิงแต่งงาน อันนั้นอันนี้ แกก็ลงโปรไฟล์ โปรไฟล์เนี่ยจะเล่าเรื่องโปรไฟล์ ชีวิตแกเนาะ ลงโปรไฟล์ทุกคน แกก็เอาโปรไฟล์รูปสมัยแกหนุ่มๆลงไป ไอ้สาวที่ว่านั่นเขาก็คิดว่าแกหนุ่ม พอไปนัดเจอกัน มันก็ไม่ใช่ จะว่าแต่คนไทยไม่ตรง สาวๆไม่ตรงปก รูปหล่อนี่ก็ไม่ตรงปกเหมือนกัน พอเขามาดูแล้วสภาพ แกเดินก็ไม่ค่อยจะไหว ใครเขาจะไปแต่งงานด้วย แค่เดทไปนัดเดทครั้งแรก พอเขาเจอแก เขาก็ไม่เอา ไปกับแกต่อเขาก็ไม่ไป ก็ไปกินอาหารกันเสร็จ ผู้หญิงก็ขอตัวกลับ คือเขาไม่ คือถ้าผู้หญิงที่เขาทำงานดีๆ อะไรดีๆเนี่ย คือเขาหาฝรั่งแต่งงานจริงๆอะ ถามจริงสิ เขาจะเอาไปทำอะไร ตอนนี้แกก็ด้วยความเสียอกเสียใจ แกก็ ไปเอาน้องคนนึงมา ทำงานบาร์ แล้วตอนนี้แกก็ป่วย แกไปล้มหัวฟาดอยู่ในห้องน้ำ แกก็จะโทรมาหาคนไทย หาพวกเราให้ช่วยแปลภาษาให้ทีอะไรประมาณเนี้ย เราก็ได้คุยกับน้องเขา น้องที่แกเอามานอนอยู่ด้วยนะ เราบอกว่า พาเขาไปโรงพยาบาลทีอย่างนั้นก็ได้คุยกัน แล้วตอนนี้เราก็เลยพูดให้กับน้องคนนั้นฟังว่า หนูเขาหาผู้หญิงแต่งงานนะ หนูอยากแต่งงานกับเขาไหม เขาอะถ้าถามว่าดีไหม เขาก็เป็นคนดี เพียงแต่เขา อยากได้เด็กๆเป็นเมียเท่านั้นเองแต่ส่วนเรื่องอื่นเนี่ย คือแกก็เป็นคนเจ้าชู้อะทุกคนเป็นคนเจ้าชู้อะว่าเจอใครที่ถูกใจกว่าแกก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยประมาณนี้แต่ใจจริงอะอยากหาผู้หญิงแต่งงานตอนนี้เราก็ถามน้องที่อยู่กับฝรั่งคนนี้ว่าเธอหนูเขาอยากหาผู้หญิงแต่งงานนะถ้าหนูไม่อยากทำงานบาร์แล้วหนูอยากแต่งงานนะก็สามารถแต่งกับผู้ชายคนนี้ได้นะเขาก็นิสัยดีแต่แกล้มแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลทุกคน แล้วตอนนี้ น้องเขาก็บอกว่านี่น้องก็ทำงานบาร์น้องเขาพูดให้ฟังเราฟังแล้วเราก็ว่ามันก็จริงอย่างที่น้องเขาว่าน้องเขาบอกว่าพี่ หนูอะ ถ้าหนูจะมีแฟนหนูก็ต้องมีแฟนที่ห่างจากหนูไม่ได้เยอะมากมายขนาดนี้พี่รุ่นนี้70กว่าน่ะหนูมากับเขาเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้แขกน้อยถ้าแขกเยอะหนูก็ไม่เอาแกหรอกเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าแกจะหมดลมไปวันไหนเพราะว่าแกจะต้องกินยาไงทุกคนเพื่อจะนอนกับสาวเนี่ย คือหนูต้องมาลุ้นว่าหนูจะ อยู่ต่อกับแกแกจะมีชีวิตต่อไหมอะไรไหม เพราะว่าเขาไปเอาหนูมาเขาก็ต้องจ่ายเงินให้บาร์แล้วก็จ่ายเงินให้หนู ถ้าหนูจะแต่งงานกับคนรุ่นนี้หนูยังไม่รู้เลยพี่ถ้าเกิดว่าหนู สมมุติว่าแต่ทำเรื่องแต่งงานไปแล้วยังไม่ทันเสร็จแล้วเขาจากไปหนูจะทำยังไงหนูไม่เอาหรอกคนรุ่นเนี้ย เราก็เลยถามว่าอ้าวแล้วหนูคิดยังไงเขาคุยกับหนูไหมว่าอยากแต่งงานกับหนูคุยทุกวัน เขาบอกคุยทุกวันอ้าวแล้วหนูบอกว่ายังไงน้องเขาบอกว่า หนูก็บอกว่าฉันก็อยู่ที่นี่เธอก็ส่งเสียเงินทองมาเธอมานี่เมื่อไหร่ก็เจอกันถ้าถามอันนี้ถ้าถามพี่ว่าน้องเขาหลอกไหมเขาไม่ได้หลอกนะคะเขาไม่ได้หลอกเขาก็พูดจริงคือไม่แต่งงานด้วยแต่ว่าถ้าเธอมาที่นี่เธอส่งเสียให้ฉันทุกหลังจากเธอกลับไปเธอส่งเสียให้ฉันทุกเดือน แล้วถ้าเธอกลับมาเธอก็ยังเจอฉันอยู่ แต่น้องเขาไม่ได้พูดว่าถ้าฉันยังไม่ได้มีผัวไปอะไรประมาณนี้ก็เรื่องของแกก็จะเป็นอย่างนี้ตอนนี้แกอกหักจากผู้หญิงไทยหลายๆคนแกก็จะมีอารมณ์ที่ว่า เวลาเจอคนไทยเจออะไรเงี้ย แกก็จะประมาณว่าชอบว่าคนไทย เราก็จะตอกหน้าแกกลับไปฉะนั้นเหตุผลที่เราว่าแกไปเนี่ยทุกคนเราไม่ใช่ว่าจะหยาบคายกับฝรั่งฝรั่งที่ดีๆเขามีน้องๆคิดว่าฝรั่งที่เขาไปหาเมียไทยอ่ะ เขาไม่ใช่ว่าไปหาฝรั่งแก่จะไปหา เมียไทยอายุ20กว่า30ทุกคนไม่ใช่ฝรั่งบางคนเขาก็ดีฝรั่งบางคนดีมากๆเลยนะไปใช้ชีวิตต่างที่ประเทศไทยก็ยังส่งเสียให้ ให้เงินเดือนให้อะไรถึงบางคนแต่งงานไม่ได้อันนี้เราพูดเป็นกลางนะบางฝรั่งบางคนวัยเกษียณแต่งงานกับผู้หญิงไทยไม่ได้เพราะว่าอาจจะรับเงินเกษียณ ของเมียด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยไปอยู่ประเทศไทยเขาก็จ่ายให้เป็นรายเดือนคือจ่ายให้รายเดือนเงี้ยน้องๆคนไหนถ้าไม่พอใจที่จะอยู่กับเขา หรือว่าเจอที่ดีกว่าจะไปเขาก็ไม่ได้ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะปักหลักกับผู้ชายคนนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่ว่าเขาจะมีอะไรมันก็ต้องเป็นชื่อเขาเพราะเขาก็ไม่ไว้ใจเราคือจริงๆนะไม่ใช่ไม่ไว้ใจเราเขาก็พร้อมเปลี่ยนตลอดเวลาถ้าเขาเจอใครที่ถูกใจกว่าฉะนั้นมันเรื่องนี้มันไม่มีใครผิดหรือใครถูกเอาสามที่พี่ตอกหน้ากลับกับฝรั่งคนนี้ไปถ้าน้องๆคนไหนไม่พอใจหรือว่าคิดว่าพี่ไม่สมควรพี่ก็ขอโทษด้วยแต่ว่า เรื่องจริงอ่ะพี่คิดแบบนั้นจริงๆพี่คิดอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า ฝรั่งคนนี้เขาไปหาผู้หญิงเด็กๆจริงๆ ใครบ้างอยากให้ลูกเต้าตัวเอง หรืออยากอายุตัวเอง 20 กว่าอยากจะได้ฝรั่งวัย 70 กว่า มาเป็นผัวมาแต่งงาน ซึ่งจะแต่ทำเรื่องแต่งงานจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้แกจะจากไปก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงแกจะให้เงิน แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไร ถามว่า หลายๆคนที่ไปทำงานที่ ตามบาร์ตามสถานบันเทิงหรือเป็นนักร้องหรืออะไรเงี้ยเขาก็อยากได้ผู้ชายที่ดี อยากได้คนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน เขามีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่ว่าลุงคนนี้จะไปชี้เลือกเขาคนเดียว เขาก็มีสิทธิ์เลือกเช่นกัน ฉะนั้นเขาก็ไม่ผิดที่เขาไม่เลือกลุงคนนี้ และเขาก็ไม่ผิดที่ว่า พูดแบ่งรับแบ่งสู้ว่า ถ้าเกิดว่าเธอชอบฉันเธอขอนั่นขอนี่ ก็คือว่าเขาหลอกไหม มันก็เป็นอาชีพของเขามันเป็นอาชีพของเขา ถ้าเป็นผู้หญิงดีๆ ชาวบ้านธรรมดา ที่ว่าเขาทำงานดีๆอายุ 50 กว่า เขาอยากมีคู่ชีวิต อยากดูแลกันบั้นปลายชีวิต แกก็ไม่อยากได้ อันนี้ถามว่าผู้หญิงไทยผิดไหม ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิด แต่ฝรั่งอื่นน่ะ เราไม่ได้เหมาว่าฝรั่งเป็นแบบนี้ทุกคน คนอื่นที่เขาดีมี คนที่เขาให้เกียรติคนไทยมี แต่ฝรั่งคนนี้ที่เขาไม่ให้เกียรติคนไทย โกรธคนไทย เพราะว่าแกอยากได้คนสาวอายุ 20 กว่า 30 ไม่เกิน 35 อย่างเงี้ย ทั้งๆที่แกอายุ 70 กว่าเนี่ย ถามว่ามันจะมีไหมที่ว่าสาวไทยอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่กับแก เงินทองแกก็มีให้ พอสมควรนะถามว่ามากมายไหม ก็ไม่มากมาย แล้วแกก็เจ็บป่วย เดินก็แทบจะไม่ไหว เห็นสภาพแล้วก็ไม่มีใครอยากจะสาวคนไหนอยากแต่งงานด้วยหรอก แต่ถ้า ไปเอาน้องเข้ามาจากบาร์จากอะไรเงี้ย มันเป็นอาชีพเขา เขาก็ต้องทำงาน ฉะนั้นจะมาพูดว่าผู้หญิงไทยหน้าเงิน เอาแต่เงินเงินเงิน มันก็สมควรแล้ว ที่คุณต้องจ่ายเงินเขา เพราะอะไรมันก็ไม่ได้มาฟรีๆ สาวสาวที่ไหนคะ เด็กๆที่ไหนจะมานอนคุณฟรีๆ เพราะว่าเห็นคุณแล้วเกิดความรักคุณ อยากจะมอบหัวใจให้คุณ คุณอายุ 70 กว่า คุณหล่อเหลือเกิน คุณดีเหลือเกิน อันนี้เราก็เพ้อเจ้อ ต้องเอาเรื่องจริงมาพูดกัน ก็ถ้าน้องๆคนไหนไม่พอใจในสิ่งที่พี่พูด พี่ก็ขอโทษด้วย พี่ก็คือคลิปนี้ที่ออกมาเนี่ย คืออธิบายให้น้องๆฟังว่าเรื่องมันเป็นเช่นนี้ที่เราว่าแก แล้วแกก็คือตอนนี้แกไม่ไปประเทศไทยแล้ว แกโกรธคนไทย เคืองคนไทย เพราะว่าที่แกผ่านมาเนี่ยแกก็บอกผ่านมาเป็น10แล้ว ไม่มีใครจะแต่งงานแกสักคน ทั้งๆที่บอกว่า อีตอนไปอยู่ตอนที่แกให้เงินให้ทองอะไรก็โอเคโอเค แต่พอเวลาแกกลับจากประเทศไทยมาแล้ว ผู้หญิงเหล่านั้นก็ห่างหายไป คือเขาก็มีลูกค้าคนใหม่นะทุกคน มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฉะนั้น แกไม่ ดูตัวเอง แล้วก็หวังว่าเด็กๆ สาวไทยเด็กๆ จะมาอยู่กับแก จะรักแก หลงแก มันซึ่งจริงๆแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ที่เด็กอายุ 20 กว่า 30 จะมาอยู่กับผู้ชายอายุ 70 กว่า มันเป็นไปไม่ได้ เดินก็จะไม่ไหวเลยทุกคน อันนี้ก็ไม่ด่าไม่ว่ากัน พี่ก็ถ้าเกิดพี่ไม่พูดไม่ดีหรือไม่ถูกใจใครๆ พี่ก็ขอโทษด้วยกับเรื่องที่พี่ไปว่าเขาเนี่ย คือเขาอะมาว่าคนไทยก่อน เราก็เลยตอบกลับไป แต่ถามพี่ว่า ผู้ชายคนนี้มีค่าไหมสำหรับพี่ พี่ก็บอกได้เลยว่า ถ้าสำหรับคนไทย ผู้ชายคนนี้ไม่มีค่า หรือน้องๆคนไหนที่อายุ 20 กว่า 30 อยากจะแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ มันก็ไม่มีไงทุกคน ใครก็อยากแต่งงานด้วย เดินก็จะไม่ไหวแล้ว เออ ป่วยก็ป่วย เออเป็นลมหงายท้องหงายไส้อยู่ตลอดเวลา เออร้อนหน่อยก็เป็นลม โอ๊ยเวียนหัวอันนั้นอันนี้ ถามว่าใครอยากจะแต่งงานด้วยคะ